ตอนที่ สามพันหกร้อยแปดสิบห้า ไม่มีใครรู้ เมื่อถูกถามเช่นนี้แววตาของโจเฉิงสยงอดฉายแวววูบวาบไม่ได้ เขากล่าวว่าอาจารย์อาต้วนเดิมทีพวกข้าเป็นคนของสำนักเซียน เมื่อออกมาข้างนอกแล้วหรือว่าแจ้งชื่อของสำนักก็เป็นเรื่องผิดด้วย ชายชุดขาวมุ่นคิ้วพลางกวาดสายตามองเขา ต้องการตำหนิอีกทว่าชายชุดเทาที่อยู่ข้างๆกลับเอ่ยขึ้น ศิษย์น้องออกมาข้างนอกแล้วแจ้งชื่อสำนักไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ตอนนี้ยังไม่รู้ว่านั่นใช่กวางวิญญาณทองม่วงหรือไม่ พวกเราดูก่อนค่อยว่ากล่าวกันเถอะ ฟังคำพูดนี้แล้วชายชุดขาวตะลึงไปเล็กน้อยก่อนมองเขาศิษย์พี่ ต่อให้ใช่กวางวิญญาณทองม่วง แต่นั่นเป็นสัตว์ของคนอื่น ต่อให้พวกเราเป็นคนของสำนักเซียนก็ไม่อาจแย่งสัตว์ที่มีเจ้าของมาได้ นั่นไม่เข้าท่าเอาเสียเลย เห็นพวกเขาเดินไปข้างหน้าชายชุดขาวก็ส่ายหน้า สาวเท้าก้าวตามไปเช่นกัน พวกเขากลับไม่รู้ว่าตอนที่พวกเขาปรากฏตัวขึ้นที่นี่ พวกตูฝานในโรงเตี๊ยมก็รู้แล้วทั้งยังได้ยินเสียงบทสนทนาของพวกเขาอย่างชัดเจน ขณะนี้ภายในโรงเตี๊ยมที่ปิดอยู่ พวกตูฟานกำลังร่ำสุราอยู่ข้างในพลางฟังบทสนทนาข้างนอก ตู้ฟานยิ้มกล่าวว่าข้าคิดอยู่แล้วเชียว คนคนนี้ต้องไม่มีทางเลิกลา พวกเจ้าดูสิ ข้าพูดถูกต้องหรือไม่ กวางวิญญาณทองม่วงเป็นสัตว์ที่ล้ำค่าหายาก ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่แน่ชัดระดับพลังของพวกเรา ไม่รู้ฐานะของพวกเรามีคนรักษาศีลธรรมในใจตนเองเอาไว้ได้ นั่นทำให้ข้าประหลาดใจเช่นกันลัวอีจิบสุราคำหนึ่งจากนั้นหรี่ตาลง หากเป็นพรรคหรือสำนักสายหนึ่งน่าจะไม่ทำเรื่องแย่งชิงของคนอื่นเช่นนี้ นอกจากเป็นคนสารเลวเว่ยเฟิงกล่าวเช่นกันแล้วยกกาสุราเทให้ฮุยหลางถ้วยหนึ่งดื่มเถอะคืนนี้ ไม่เห็นเจ้าดื่มสักเท่าไหร่เลยฮุยหลาง เจ้าอย่ากังวลใจไปเลย ไม่ช้าก็เร็วเจ้าตำหนักต้องฟื้น ต่อให้เจ้าไม่เชื่อเจ้านายของเจ้า เจ้าควรเชื่อนายหญิงของข้าลัวอีตบไหล่เขาพร้อมรอยยิ้ม นายหญิงของเจ้านายหญิงของข้าอะไรกัน หรือนายหญิงของเจ้าไม่ใช่ฮูหยินของข้า ฮุยหลางถลึงตามองพวกเขาฮ่าฮ่าใช่ใช่ใช่ข้าเคยชินจึงไม่รับปรับคำเรียก พวกเราล้วนเป็นครอบครัวเดียวกันไหนเลยจะมีบ้านเจ้าบ้านข้า ข้าสมควรถูกตำหนิแล้วมามาข้าจะดื่มสามถ้วยโลอีหัวเราะเสียงดังพร้อมกับเทสุราสามถ้วยและดื่มรวดเดียว พวกเขากางเขตอาคมกั้นเสียงไว้รอบๆแล้ว ไม่ต้องกลัวรบกวนนายหญิงที่อยู่ชั้นบนอีกทั้ง พวกเขาได้ยินเสียงจากข้างนอกพอแผ่จิตรับรู้ออกไปด้วยเช่นกัน เพียงแต่ระดับพลังของเขาในตอนนี้อยู่ระดับเทพกลาง ระดับพลังของหลายคนข้างนอกเทียบกับพวกเขาไม่ได้ อยากรับรู้ถึงจิตวิญญาณของพวกเขานั้นย่อมยากยิ่ง ข้าว่าเจ้าอยากดื่มสุราจะใช้ข้ออ้างดื่มทำโทษกระมัง เว่ยเฟิงเหลือบมองเขาคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มฮ่าฮ่านี่ไม่ใช่สุราดีที่นายหญิงซ่อนไว้หรือ ยากนักจะได้นั่งพักผ่อนย่อมต้องดื่มสักหลายถ้วยอยู่แล้วโลอีแย้มยิ้มในปากมีกลิ่นสุราเลิศรสอบอวลไร้ที่สิ้นสุด ทำเอาคนอื่นไม่อยากห้ามปราม พูดขึ้นมาแล้วแดนสวรรค์ก้าวลี้ลับแทบปิดตาย เพราะไม่มีประมุขปกครอง ไม่มีช่องทางการสื่อสารกับพื้นที่อื่นเช่นกัน แทบไม่อาจรู้ข่าวจากพื้นที่อื่นได้เลย เลิงหวาเอ่ยเสียงนุ่ม เขาดื่มสุราน้อย เพียงจิบเบาๆคำหนึ่ง อืม คนที่นี่แทบไม่สามารถรู้ข่าวจากพื้นที่อื่น หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงของพวกเราหรือชื่อภูตหมอของนายหญิง ล้วนไม่มีใครที่นี่รู้จัก ตอนที่ สามพันหกร้อยแปดสิบหก ผู้มาเยือนแล้วอย่างไร ระดับพลังต้องเหมือนกันแน่นอน ข้าเชื่อว่าในไม่เวลาไม่นานคนแดนสวรรค์ก้าวลี้ลับต้องรู้จักชื่อของนายหญิง ฮ่าฮ่าไม่เลว มาดื่มสุรา ทุกคนหัวเราะเสียงดัง ยกถ้วยชากันแล้วดื่มหมดรวดเดียวข้างนอก บุรุษชุดคลุมสีเทาที่กำลังมองกวางวิญญาณทองม่วงสองตัวด้วยความประหลาดใจ มีสีหน้าเบิกบานเป็นกวางวิญญาณทองม่วงจริงๆ แถมเป็นกวางวิญญาณทองม่วงที่โตเต็มวัยแล้วด้วย พวกเจ้าดูหนังกวางนี่สิ เขากวางนี่ด้วย สีทองม่วงบนตัวกวางนี่อีกงดงามเป็นอย่างยิ่ง เขายื่นมือไปหมายจะลูบสักคราอย่างยากจะควบคุมตนเอง โจเฉิงสยงที่อยู่ข้างๆเห็นเขาก็รีบห้ามอาจารย์อายา ทำไมหรือบุรุษชุดคลุมสีเทาหันไปมองเขาด้วยความสงสัย สายตาทอดมองกวางวิญญาณทองม่วงสองตัวนั้น อาจารย์เพียงอยากสัมผัสกวางนี้สักครั้งไม่ได้จะทำอะไรพวกมันสักหน่อย กวางวิญญาณทองม่วงที่ยากนักจะได้เห็นตัวจริงสักครั้งปรากฏอยู่ตรงหน้า เขาย่อมควบคุมความเบิกบานใจเช่นนี้ไว้ไม่อยู่ ต้องรู้ด้วยว่ามันเป็นสัตว์หายาก พวกเขาเพียงเคยเห็นในตำราโบราณเหมือนสัตว์เท่านั้น เคยเห็นกวางวิญญาณทองม่วงปรากฏอยู่ตรงหน้าแบบนี้เป็นๆเสียที่ไหน อาจารย์รอบๆกวางวิญญาณทองม่วงถูกครอบคลุมไว้ด้วยเขตอาคมล่องหน หากสัมผัสแล้วจะถูกดีดออกโจเฉิงสยงกล่าว พลางมองอาจารย์ที่กำลังตื่นตะลึงก่อนหน้านี้มีศิษย์คนหนึ่งอดไม่ไหว คิดสัมผัสกวางวิญญาณทองม่วงใครเล่าจะรู้ว่ายังไม่ทันสัมผัส ก็ถูกเขตอาคมดีดออกมาแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้นชายชุดขาวที่อยู่ข้างๆ พลันขมวดคิ้วมุ่นเขตอาคมล่องหนหรือจริงหรือ จริงข้าเห็นเองกับตาโจเฉิงสยงกล่าว ฟังแล้วชายวัยกลางคนชุดเทาและชายชุดขาวก็มีสีหน้าแปลกใจขึ้นมา ฝ่ายแรกครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหากเป็นเขตอาคมลวงตาจริง ระดับพลังของคนพวกนั้นน่าจะแข็งแกร่งมากถูกต้อง หากไม่ใช่พวกเขาพูดขึ้นมาว่าที่นี่มีเขตอาคมล่องหน ข้าก็คงไม่สังเกตเห็นเลยว่าที่นี่ถูกวางเขตอาคมเอาไว้ ชายชุดขาวกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังศิษย์พี่ เจ้าของกวางวิญญาณทองม่วงไม่ใช่คนธรรมดาแน่ แม้พวกเราเป็นคนจากสำนักเซียน แต่ข้ารู้สึกว่าอย่าไปหาเรื่องพวกเขาจะดีกว่า พบกวางวิญญาณทองม่วงไม่ใช่เรื่องง่าย ชายวัยกลางคนชุดเทาไม่ยินดีปล่อยวางเช่นนี้เหมือนกัน เขามองชายชุดขาวครั้งหนึ่ง ศิษย์น้อง เจ้าพูดเช่นนี้ไม่ถูกต้อง หรือพวกเราคนสำนักเซียนนภาพิสุทธิ์ต้องกลัวพวกเขาอีก อีกอย่างพวกเราไม่จำเป็นต้องไปหาเรื่องพวกเขา แต่ในเมื่อพบแล้วเช่นนั้น เยี่ยมเยือนสักคราก็น่าจะใช้ได้ เมื่อฟังจบชายชุดขาวมีสีหน้านิ่งค้างไปเล็กน้อย มองโรงเตี๊ยมที่จุดตะเกียงสว่างจ้าทว่าไม่ได้พูดอะไร อาจารย์ไปเคาะประตูตอนนี้เลยหรือ หรือว่าพรุ่งนี้เช้าดีกว่า โจเฉิงสยงรีบถาม ตอนนี้พวกเขาน่าจะยังไม่นอนแต่ในเมื่อมาเยือน เช่นนั้นเป็นเวลากลางคืนไม่ได้ ชายในชุดคลุมสีเทากล่าว จากนั้นมองเจอเฉิงสยง พวกเจ้าพักอยู่ที่ไหน โจเฉิงสยงฟังแล้วรีบตอบอยู่ทางนั้นพวกข้าพักที่บ้านฝั่งตรงข้าม เพราะเมืองนี้ค่อนข้างเล็กโรงเตี๊ยมมีเพียงสองแห่ง แห่งหนึ่งเต็มแล้วส่วนอีกแห่งหนึ่งพวกเขาเหมาทั้งหมด ข้าจึงทำได้เพียงพักบ้านชาวบ้าน อืม เช่นนั้นไปพักผ่อนก่อนเถอะ พรุ่งนี้เช้าพวกเราค่อยไปเยี่ยมเยียนพวกเขากัน ส่วนเจ้าจับตาดูไว้หน่อย ไม่เช่นนั้นหากพวกเขาจากไปพวกเราคงยากจะรู้ ชายชุดเทาสั่งขอรับศิษย์ทราบแล้ว โจเฉิงสยงตอบรับคราวนี้ค่อยพาพวกเขาไปพักผ่อนที่บ้านซึ่งอยู่ไม่ไกล ในโรงเตี๊ยมฟังบทสนทนาข้างนอกแล้ว พวกตู้ฝานสบตากันแล้วยิ้ม จากนั้นยกถ้วยชาชนกันเอาละดื่มหมดถ้วยนี้แล้วก็รีบพักผ่อนหน่อย